สวัสดีค่ะ พี่น้องพ่อแม่พี่น้องสุคูซูคนวันนี้ยายชมพูมาทำอะไรคะวันนี้ยายชมพูมานั่งตากแดดรีวิวครีมโบยเลิศสแมนตันเลยค่ะแดด มันเป็นแสงอีเกิ้งแสงตะเวนนะคะ มันเลิศไหมคะเลิศนะคะมันเลิศจริงๆนะคะสังเกตดอกไม้ดอกไม้กำลังออกดอกสวยมากเลยค่ะคนไหนอยากสวยอยากหน้าใสอยากหน้าขาวอยากหน้าหายอยากเป็นสิวเป็นฝ้าอยากหน้าใสอองตองอยากแบบว่าตีนกบตีนเขียดตีนผัวหายนะคะ add ไลน์มาหายายชมพูนะคะใช้ครีมตัวนี้นะคะมันเลิศนะคะมันทำให้หน้านิ่มหน้านวลชวนชันไหลนะคะโบ้ยเลิศสมัยแต่เลยค่ะแดดออกนางนางแบบว่า นางตากแดดค่ะโบ้ยอย่าเพิ่มออกแดด <laughs> ยายชมพูรีวิวครีมก่อนเลิศสมัยแต่เลยโบ้ยเลิศนะคะมันเลิศจริงๆนะคะ ผู้ใดอยากสวยอยากหล่ออยากหน้าสวยหน้าใส add ไลน์มาหายายชมพูอย่ามาขี่ใส่หัวอีแม่ได้ลูกหลานเลย เนี่ยนั่งอยู่ใต้ต้นพีชเนี่ยนกอยู่ขามหัวนี่ทั้งหัวนี่ ขี่หยอดลงมาให้จังไหนเบาเลยสมัยแต่เลยเป็นวิตามินโอเค เนี่ยครีมสั่งมานะคะครีมคนไหนอยากสวยอยากหล่ออยากหน้าสวยหน้าใสอยากเป็นสาว สองพัน ปีเหมือนยายชมพูนะคะ add ไลน์มาเลย add ไลน์ให้เห็น เจอตัวเป็นๆก็ยายชมพูโบเลยสมัยแต่เลยค่ะ add ไลน์มานะคะ add ไลน์มาค่ะคนไหนอยากสวยอยากหล่อนะคะเป็นครีมทาสิวทาฝ้าหน้าสวยหน้าใสหน้าเด้งนะคะ เลิศสมัยตันเลยค่ะคนไหน add ไลน์มาคนนั้นก็จะสวยใสคนไหนสั่งครีมที่ยายภูขายคนไหนจะสวยใสจะเลิศสมันแตนจะผัวรักจะผัวหลงนะคะอย่าลืมนะคะทาตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะคะตอนเย็นก็หมายถึงว่าตอนเช้าตอนก่อนนอนนะคะตอนเย็นนะคะ อย่าลืมนะคะ add ไลน์มาหายายชมพูนะคะส่งแทรกมานะคะยายชมพูก็จะตอบคอมเมนต์ทุกๆท่านคนไหนอยากได้ครีมสนใจครีมก็สั่งมานะคะจะได้สวยจะได้ใสจะหน้าขาวโจ๊ะโพจะได้แบบมีชีวิตที่เป็นอยู่อย่างดีมีความสุขผัวรักผัวหลงนะคะสั่งมานะคะอย่าลืมนะคะอย่าลืมนะคะสั่งมากันรัวๆเลยนะคะครีมตัวนี้ดีมากเลยใช้แล้วมันทำให้หน้านิ่มหน้าเนียนหน้าสวยหน้าเต่งตึงเป็นสาว สองพัน ปีสี่สิบเก้าแล้วนะคะสี่สิบเก้าแล้วค่ะสี่สิบเก้าหยกหยกสี่สิบหกหย่อนหย่อนนะคะจะบอกให้นะคะรีวิวครีมเสร็จยายภูก็จะไปส่งครีมเหมือนเดิมนะคะเพราะว่ามีแฟนคลับสั่งครีมมาเยอะมากเลยนะคะยายภูก็จะไปส่งครีมที่อ่าไปรษณีย์นะคะกลับมาก็จะมาทำคลิปกินโชว์เหมือนเดิมนะ ค่ะเลิศสแมนตันเลยค่ะอย่าลืมนะคะทาตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะคะอากาศดีมากเลยวันนี้ทั้งลมทั้งแดดมันเลิศนะคะมีแมงกระเบี้ยด้วยเห็นไหมแมงกระเบี้ยบินมาแมงกระเบี้ยอยากใช้ครีมกับยายชมพูอย่าลืมนะคะทักยายชมพูมานะคะคนไหนเป็นสิวเป็นฝ้าหน้าเป็นกระเป็นเกลื้อนเป็นรอยกบตีนกบตีนเขียดตีนกาทักมานะค่ะอย่าลืมนะคะใช้ตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะคะน่าจะได้สวยใสเปล่งปังเปล่งปังเปล่งปังนะค่ะ ตัวที่สองตัวที่สองนะคะตัวที่สองทำให้หน้าสวยหน้าใสหน้าเป็นสีชมพูอ่องตองหน้าออร่าทำให้สิวฝ้าหายตีนกบตีนเขียดตีนกาหายหน้าสวยหน้าใสหน้าเด็กลงสิบปีคนไหนใช้ตัวนี้แล้วนะคะชมยายยายเนี่ยยายชมพูนั่งตากแดดรีวิวครีมเบอร์มันเลิศสมัยแต่เลยนะคะชมพูทำได้ทุกอย่างนะคะไม่เว้นวันหยุดราชการไม่เว้นฝนตกแดดออกนะคะเทลงมาเทลงมาให้หน้ากูห่มหน้ากูห่มไอ้ฝนบ่ตกแดดออกแดดออกมาแดดออกมาแดดออกมา <laughs> แล้วจะเป็น <laughs> ยังพูดได้หมดถ้าสดชื่นนะคะอย่าลืมนะคะ add ไลน์มานะคะคนไหนอยากสวยอยากหล่ออยากหน้าสวยหน้าใสหน้าเป็นสีชมพูอ่องตองอยากเป็นสิวเป็นฝ้าหายหน้าตึงนะคะใช้ตัวเนี้ยพระหน้าตึงภายในหนึ่งนาทีอย่าลืมนะคะแล้วเราเป็นสาว สองพัน ปีเหมือนยายชมพูนะคะอย่าลืม add ไลน์มาหายายชมพูนะคะคนไหนอยากสวยอยากหล่ออยากหน้าใสหน้าออกเป็นสีชมพูอ่องตองหน้าสดใสหน้าสวยแฟนรักแฟนหลงผัวรักผัวหลงนะคะคนไหนเห็นก็จะรักจะหลงเพราะว่าเราสวยไงคะใช่ไหมคะเราสวยขาวสวยใสหมวยเองนะคะ <laughs> แล้วจะไม่แต่ละค่ะคนไหน add ไลน์มาขอให้ถูกเลขถูกหวยร่ำร่ำรวยรวยนะคะสั่งครีมยายชมพูมาจะได้สวยได้มีเงินมีทองได้ร่ำร่ำรวยรวยนะคะไปไหนมาไหนทำงงทำงานก็จะกิจการงานรุ่งเรืองนะคะเจ้านายก็จะรักจะห่มเพราะว่าเราสวยไงเห็นไหมเออเพื่อนก็จะชอบจะห่มเราสวยไงถ้าเพื่อนถามหรือเจ้านายถามว่าโอ้ทำไมใช้ครีมสวยจังทำไมเธอใช้ครีมอะไรทำไมเธอสวยจังบอกหน่อยสิคะคนดี <laughs> ก็ใช้ครีมยายชมพูไงคะมันถึงสวยมันถึงเลิศมันแต่งถึงหน้าสวยออร่านะคะอย่าลืม add ไลน์มาหายายชมพูนะคะพี่น้องสุคูสู่คนคนไหนอยากสวยอยากหล่ออยากหน้าออร่านะคะยายชมพูนั่งแบบว่าครึ่งร่มครึ่งแดดนั่งอยู่ใต้ต้นพีชต้นพีชก็ออกลูกเต็มเลยนะคะปีนี้ได้กินต้นได้กินลูกพีชเยอะแยะมากเลยเพราะว่าออกลูกเต็มเลยนะคะมีแฟนคลับบอกว่ายาย ให้ไอ้ยายชมพูไปเสริมจมูกจะสวยมากเลยนะสามีไม่ให้ไปเสริมสามีไม่ให้ไปทำอะไรกับหน้าเลยให้ใช้แต่ครีมอย่างเดียวก็โอเคไม่ให้ไปเสริมจมูกนะคะไม่ให้ไปแบบฉีดโบท็อกโบท็อกไม่ให้แบบว่าพึ่งมืดหมอไม่เอานะค่ะให้ใช้ครีมอย่างเดียวก็สวยพอแล้วสวยแค่นี้ก็ดีแล้วนะผัวรักผัวหลงนะคะจะบอกให้นะค่ะใช้ได้เดือนกับอาทิตย์สองสามวันนี่แหละค่ะยังไม่ถึงเดือนกับสองอาทิตย์เลยนะคะยัง ได้ประมาณเดือนหนึ่งกับอาทิตย์กับประมาณสองหรือสามวันนี้แหละค่ะเข้าไปดูติดตามคลิปยายชมพูนะจะได้รู้ว่ายายชมพูใช้ได้กี่วันแล้วนะค่ะอย่าลืมนะคะ add ไลน์มาส่งแทรกมานะคะคนไหนอยากสวยอยากหล่ออยากหน้าหายอยากเป็นฝ้าอยากแบบว่าแบบสวยนะคะพูดง่ายๆแบบว่าหน้าเต่งตึงนะแบบว่าออร่า นะคะ อย่าลืมสั่งสินค้ายายชมพูมานะคะ อย่าลืมนะคะ ทุกคู่สุขคนพี่น้องสุคู่สุขคนนะคะ อย่าลืมนะคะหน้าสวยใสออร่าสั่งมานะคะ สั่งมารัวๆนะคะ ขายดีมากอย่าบอกให้นะคะ ขายดีจริงๆนะคะ จะบอกให้ส่งไลน์มาส่งแทรกมานะคะ คนไหนอยากสวยอยากหล่ออย่าลืมนะคะ ใช้ตอนเช้า แล้วก็ตอนเย็นใช้เป็นประจำจะสวยมากเลยนะคะ นี่ตัวที่สามเป็นครีมทาฝ้านะคะ ทาฝ้าหน้าสวยหน้าใสหน้าขาวหน้าเด้งหน้านวลขาวใสหมวยเฮงนะคะ หน้าออร่าออกเป็นสีชมพูอ่องต่องนะคะ อย่าลืมนะคะ สั่งมานะคะ คนไหนอยากสวย ขนาดยายชมพูขี้เหร่หน้าดำพึด ยังหายได้เลย แต่มันก็ยังไม่ออกร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ มันยังมีอยู่นะคะ นิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะว่าเพิ่งใช้ได้เดือนกว่าๆเพิ่งใช้ได้เดือนกว่าๆมันก็จะค่อยๆทยอยออก ค่อยๆทยอยออก ให้มันหมดเกลี้ยงเลยนะคะ เราใช้ให้เป็นประจำ อย่าใช้แล้วหยุดๆใช้แล้วหยุดๆมันไม่หายนะคะ ต้องใช้ให้เป็นประจำ ไม่ว่าเราจะใช้ครีมตัวไหนก็ช่างตัวไหนก็ช่าง ไม่ใช่เฉพาะตัวนี้ตัวอื่นตัวไหนก็ช่างที่เราใช้อยู่เราต้องใช้ให้เป็นประจำนะคะ ไม่ใช่ใช้แล้วก็หยุดใช้แล้วก็หยุดใช้แล้วก็หยุดใช้ให้เป็นประจำสม่ำเสมอ หน้าคุณจะสวยใสเห็นไหมยายภูใช้ได้เดือนกว่าๆหน้าสวยใสขาวโจ๊ะโพะเออเห็นไหมมันมันเลิศสมัยแต่เลยหน้านิ่มหน้านิ่มหน้าตึง ตึงมากเลยมันแบบว่ามันสวยอ่ะมันตึงมันมันออร่ามันนิ่มมันนวลมันสวนสไลมันมั่นใจมันหน้ามั่นโหนกนะคะคนไหนอยากมั่นหน้ามั่นโหนก add ไลน์มาหายายชมพูไหมอีกาก็ร้องนกก็ร้องมั่นหน้ามั่นโหนก add ไลน์มาหายายชมพูแล้วจะสวยเหมือนยายชมพูจะมั่นหน้ามั่นโหนกนะขานี่นั่งครึ่งครึ่งแดดครึ่งลมก็ไม่เป็นไรนะขาแบบว่า ยายภูทำได้หมดอ่ะนั่งตากฝนก็มาแล้ว นั่งตากแดดก็มาแล้วเนาะทำได้หมดนะคะยายภูอีกหน่อยยายภูก็จะขึ้นไปรีวิวสินค้าบนต้นไม้ เดี๋ยวให้อากาศมันดีๆก่อน ช่วงนี้อากาศมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันแบบว่า มันร้อนแล้วก็มันลม ต้องให้อากาศพอประมาณก่อนไม่มีลมไม่ค่อยมีแดดอากาศดีๆยายภูจะขึ้นไปรีวิวตรงต้นไม้ให้นะคะ <laughs> ตรงหลังคาก็ได้นะคะ ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ มีแฟนคลับบอกว่ายาย ปล่อยผมไม่สวยต้องมัดผมโอเคยายภูก็มัดผม อยากให้ยายเป็นอย่างงู้นอยากให้ยายเป็นอย่างนี้โอ้ให้ยายชมพูเป็นตัวของยายชมพูมั่งเหอะไหมยายภูอยากมัดผมก็ให้ยายภูมัดผมยายภูอยากปล่อยผมก็ให้ยายภูปล่อยผมยายภูอยากทำอะไรก็ให้ยายภูทำเถอะอย่าสั่งยายชมพูเลยว่าต้องมัดผมนะต้องปล่อยผมนะต้องทำอย่างงู้นนะต้องทำอย่างนี้นะยายภูทำตามใจตัวเองนะคะ มันถึงจะมีความสุข คนเราเกิดมาเกิดมาชาติเดียวตายชาติเดียวทำอะไรที่มันดูแบบว่าตามใจตัวเองที่ทำให้ตัวเองมีความสุขทำไปเถอะเราไม่ต้องไปทำตามใครนะคะ สไตล์ของเราสไตล์ใครสไตล์มันนะคะอืมสวยไม่สวยแบบว่า มันสวยไม่สวยมันก็อยู่ที่จิตใจของเรานะคะ สวยทั้งข้างนอกสวยทั้งข้างในนะคะเห็นไหมเห็นไหมไหมมันเลิศสมันแตนนะคะ มันมั่นหน้ามันโหนกนะคะ จะบอกให้ อย่าลืมนะคะ สั่งกันมารัวๆนะคะ สั่งกันมารัวๆ จะได้สวยใสหน้าจะออกสีชมพูอ่องตองนะคะ เลิศสแมนแตนเลยนะคะ อย่าลืมค่ะ แอดไลน์มาหายายชมพูนะคะ ส่งแทรกมานะคะยายชมพูก็จะตอบกลับทุกๆท่านนะคะ ตัวนี้เป็นครีมกันแดด ครีมกันแดดตัวนี้มันมีพิเศษอยู่ มันแบบดีมากเลย มันกันแดดไหม ถึงนั่งตากแดดได้ไง มันกันแดด มันกันฝน มันกันฝ้า มันกันความขี้เหร่ ต่อไปใช้ครีมกันแดด มันก็จะสวย เลิศล้ำในปัตตภี เลิศสแมนแตนนะคะ สวยมันหน้ามันโหนกนะคะ มันเป็นครีมกันแดด กันฝ้า กันความขี้เหร่ ต่อไปก็จะมีความสวย ความใสเข้ามา ทาครีมกันแดดตัวนี้เห็นไหม ยังพูดทาครีมกันแดด ทาครีมตัวเนี้ยหนึ่งตัว สองเนี่ย สองตัว สามตัว ใช้ครีมสามตัวเนี้ย แล้วก็ทาครีมกันแดด ไม่ต้องแต่งหน้า มีแฟนคลับบอกว่ายายไม่ต้องแต่งหน้า ไม่ได้แต่งหน้า ใช้ครีมของตัวเองที่รีวิว เพราะยายภูพุนแต่งหน้าไม่เป็นทาแต่ลิปสติกก็พอ ไหมสวยแล้วไหมทาแต่ลิปสติกก็พอไหมรีวิวครีมตัวเองเห็นไหมรีวิวสามอย่างนี่ รีวิวยายภูไม่ใช้ครีมตัวอื่นเลยนะ ใช้แต่ตัวนี้ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสามสี่มาเออ แล้วก็มีสบู่ด้วย มีสบู่ยายภูไม่ได้รีวิวยายภูรีวิวเวลายายภูอาบน้ำนะ ไปดูนะคะ ไปดูคลิปยายภูรีวิวสบู่นะที่ยายภูอยู่ในอ่างอาบน้ำเข้าไปดูนะ ค่ะนั่นแหละยายภูใช้ตัวนี้ ใช้แล้วใช้ไปใช้มาหน้ามันนิ่ม หน้ามันนิ่ม เออ มันไม่เป็นสิว เออ มันเป็นสิวแล้วก็ฝ้ามันก็จะออกไหมเห็นไหมของของยายภูออกจะหมดแล้ว มันก็ยังไม่หมดร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะหมดแล้วเห็นไหมมันสวยใสมากเลย มันนิ่มมันเนียนมันแบบว่าไม่หน้าผากจากหน้าผากดำๆหน้าผากสวยแล้ว หน้าผากไม่ดำแล้วนะจะบอกให้ เออ อันนี้มันมองไม่ค่อยเห็นชัดหรือเห็นชัดหรือเปล่า เพราะมันอยู่ในร่มม่องเอ่อในร่มพ่องแดดพ่องบ่ฮู้จะอู้เหนืออู้เมียงอู้อีสานอู้ไทยกับบ่ฮู้เหมือนกันนะเจ้า มันอยู่ในร่มอยู่ในแดดเนี่ยเจ้ามันเป็นครึ่งแดดครึ่งห่มก็เหมือนคนละครึ่งผีครึ่งคนนี่เนาะแต่ก็ <laughs> มาเนี่ย <laughs> ไม่รู้จะพูดจะใดละอู้ผิดอู้ถูกแล้วเพราะว่ามันอู้หลายภาษามันก็เลยลืมมันลืมส้นตัวเก่านะเจ้าเนาะอย่าลืมคนไหนอยากสวยอืมอยากมั่นหน้ามั่นโหนกอยากผิวสวยใช้ครีมที่ยายภูรีวิวนะคะ สั่งมานะคะ แล้วก็ครีมกันแดดตัวนี้ดีมากเลยมีพิเศษมากกันแดดกันฝ้า กันฝน กันความขี้เหร่ทาแล้วจะหน้าสดใส จะหน้าเนียนหน้าสวยหน้าออกเป็นสีชมพูโอล่าทาแล้วไม่ต้องแต่งหน้า แนะแนะนำบอกหลายครั้งแล้วว่าทาแล้วอ่ะไม่ต้องแต่งหน้า ออกไปนอกบ้านได้เลย โดยที่ไม่ต้องมานั่งแต่งหน้าเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง เพียงแค่สะทาคลิปที่ยายชมพูรีวิวเนี่ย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 หนึ่งสองสามเนี่ย อืม เข้าใจไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ยายชมพูรีวิวเนี่ยทาตอนเช้า แล้วก็ตอนเย็นนะคะ ทาหนึ่งสองสามตอนเช้า แล้วก็มาทาครีมกันแดด แล้วก็ตอนกลางคืนก็มาทาหนึ่งสองสามตอนคืนแล้วก็นอนไปเลย ไม่ต้องไปทาอะไรทับถมมัน ทาแค่นี้ก็โอเคก็สวยแล้วนะคะ ตื่นเช้ามามันจะหน้านิ่มหน้าสวยหน้าใสหน้าเด้งหน้าเต่งตึงหน้าอ่อนลงสิบปีเห็นไหมมันเลิศสแมนแตนดูหน้ายายชมพูนะคะอืมมันเลิศนะคะ เลิศนะคะ มันเลิศจริงๆนะคะ <laughs> คนไหนอยากสวยอยากหล่อ add ไลน์มาหายายชมพูนะคะ ขายดีปังๆเฮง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 มากๆเลยนะคะ เพราะว่าของเขาดีไง ของเขาดีจริง ๆ มันก็เลยขายดี จริง ๆนะจะบอกให้ไปส่งของทุกวันเพราะมันขายดีมากเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมทักยายภูมา อย่าลืมสั่งมานะ คนไหนยังไม่สั่งอ่ะ คนไหนไม่สั่งคนนั้นเป็นหนอนอืมสั่งมาแล้วถ้าอยากสวยนั่นแหละค่ะอยากสวยอยากงามอยากผิวออร่าอยากเป็นสีชมพูอ่องตองอยากฝ้าหายสิวหายตีนกบตีนเขียดตีนกาหายสั่งมานะคะ อย่าลืม